สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ที Family ครับ วันนี้เราจะพามาอัปเดต spec เบื้องต้นและราคา Honda e:NS วัน ก่อนจะเปิดตัวในไทยปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Honda e:NS วัน ก็คือ เอช อาร์ วี เวอร์ชันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือชื่อในภาษาจีนเรียกว่า Honda อี เอ็น พี วัน ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของ Honda ที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ และก็ยังจะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของ Honda ที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีแผนจะเปิดตัวภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และทาง Honda ประเทศไทยเองก็จะมีการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับทางรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้ส่วนลดและได้ซื้อรถไฟฟ้าคันนี้ในราคาที่ถูกลงนั่นเอง ขนาดมิติตัวถังนะครับก็คือ Honda เอช อาร์ วี ดี ดี นี่เองนะครับ โดยที่จะมีกันชนหน้านะครับ ยาวขึ้นมาประมาณ สี่ เซน แล้วก็หลังคาเตี้ยลง สี่ เซน โดย Honda e:NS วัน นะครับ spec ที่จะมาขายในไทยเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกคือ Standard Range นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ Ternary Lithium Ion นะครับ ขนาด ห้าสิบสามจุดหก กิโลวัตต์อาว โดยที่ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งคือ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนรุ่น Long Range นะครับ พละกำลังของมอเตอร์อยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ขนาดแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาว แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งคือ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี เหมือนกันนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู Honda e:NS วัน วิ่งบนถนนกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูราคาที่ประเทศจีนกันบ้างนะครับ ผมแปลมาเป็นเงินไทยให้แล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดจุดเก้า แสนบาทนะครับ ไปจนถึงสูงสุด หนึ่งล้านสี่หมื่นบาท ส่วนราคาที่จะขายในประเทศไทย ผมมองว่าเขาน่าจะตั้งราคาเพื่อที่จะไปชนกับ BYD Atto สาม อย่างเต็มตัวนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทนิดๆนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง รถคันนี้สวยไหม มาไทยจะราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วน่าซื้อหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่เราจะนำมาเสนอ ให้รับชมและรับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ